จะมาให้อาหารหอยขมกันนะคะ วิธีทำอย่างนี้นะคะ เอาอาหารปลาดุกค่ะ ใส่ในถุง ถ้าใครมีครกก็ใส่ในครกตำได้นะคะ แต่ของเราไม่ได้ใช้ครกของเราใช้บดเอานะคะ ของเราหอยไม่เยอะนะคะ หอยของเราเพิ่งทดลองเลี้ยงยังไม่เยอะ ทดลองเลี้ยงครึ่งกิโลนะคะ ไม่ต้องให้อาหารเยอะ ประมาณนี้ค่ะ มาให้อาหารกันเลยค่ะ นี่นะคะ หอยขมที่เราเลี้ยงไว้ครึ่งกิโล วันนี้วันที่สอง เราจะให้อาหารเขาตอนเย็นนะคะ ให้แบบนี้เลยค่ะ โรยโรยลงไปแบบนี้นะคะ สองวันให้ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องให้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาเสีย จะมีปลาหางนกยุงด้วยนะคะ ปลาหางนกยุงเราก็จะให้อาหารปลาหางนกยุงตอนกลางวันนะคะ ให้นิดเดียวค่ะ ถ้าเขากินไม่หมดหอยขมก็จะมากินค่ะ ที่เหลือ โอเคค่ะ ฝาก ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ